อยากขายจ้ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมนะฮะวันนี้ขับรถผ่านมาถนน พหลโยธิน
ได้จ้ะ
ผ่านนี่ตลาดมูเซอร์สามแยกแม่สอด ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
สามแยกจ้ะ
สามแยกแม่สอด ตรงนี้อยู่เขตแม่สอดแล้วใช่ไหม แต่ว่าตรงนู้นป้ามันบอกว่าต้องเลี้ยวเข้าไปด้านในอีกใช่ไหม เข้าไปลึกไหม อ๋อตรงนี้คือชนเผ่ามูเซอร์หมดเลย นี่ฮะตักสายเมกาสวัสดีครับโอ้โหเดี๋ยวถ่ายตลาดนะฮะตลาดเขาขายอะไรบ้างเรามาดูฮะท่านผู้ชมดูเนาะ โอ้โหล็อกแรกเลยนะ อย่างที่เห็นเลยนะฮะ น้ำผึ้ง นี่น้ำผึ้งเลยโอ้โหมีหลากขวดเลยวางหลายขวดเลยถามจริงๆน้ำผึ้งนี่ขวดเท่าไหร่เนี่ย ฮะ
150จ้ะ
150น้ำผึ้งแท้ไหม แท้เลยจับมาจากในป่าเลย หรือว่าผึ้งเลี้ยง ผึ้งแท้ผึ้งเลี้ยงหรือว่าผึ้งในป่าเลยธรรมชาติเลยนะ โอ้โหนี่ทางเดินฮะเขาขายหลากหลายฮะท่านผู้ชมดูนะ นี่หลากหลายจริงนะครับ นี่ลูกอะไรเนี่ย
อะโวคาโดจ้ะ
อาคาโนอันนี้เอามาจากไหนปลูกเองหรือว่าไง
จ้ะ
อันนี้ให้ชิมเหรอ
ให้ฉีดจ้ะ
โอ้โห
อร่อยจ้ะ ไม่ต้องกินเปลือก กินแต่ข้างใน
กินแต่ข้างในฮะท่านผู้ชมดูฮะก็บอกอยากกินเปลือกกินเปลือกเชยตายเลยโอ้โหขำเลยตัวเองตายเลยอ่ะ ตายเลยอ่ะกินเปลือกติดเปลือกไปเมื่อกี้ น้องก็ทักอ่ะบอกอยากกินเปลือก ขายกิโลเท่าไหร่อ่ะ โลละ100รสชาติมันจะหวานก็ไม่ใช่หวาน จะ อมเปรี้ยวก็ไม่ใช่เปรี้ยวเนาะ จะหวานก็ไม่ได้หวานจะเปรี้ยวก็ไม่ได้เปรี้ยว รับก็มาเหรอ จริงๆเหมือนนี่เนาะ นี่เนาะ โอเคนะเดี๋ยวลองเดินดูหน่อยนึง อ้าวได้ชิมแล้วคาโน่ครับท่านผู้ชมนี่กระเทียมโทนกิโลละ100วันนี้สำรวจตลาดนะฮะวันนี้สำรวจตลาดเราเดินสำรวจตลาด นี่ลองเดินสำรวจแล้วว่ามีอะไรบ้างในตลาดเขาขายของแปลกๆมีอะไรแปลกๆให้กิติชิมดูบ้าง บัวหิมะสุก ขอจับดูได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
จับได้นะไม่ครับอีกคนก็ไม่พูดด้วยอ่ะเขาก้มหน้าดูสื่อโซเชียล บัวหิมะเป็นยังไงอ่ะบัวหิมะก็ไปทำอะไรอ่ะ
กินสดๆเลยจ้ะ
กินสดๆนี่นะ
จ้ะมันนี่เดี๋ยวต่อให้กิน เอามานี่เลยจ้ะ
ไม่กินอ่ะดูอย่างนี้ก่อนโอ้โห บัวหิมะ ขอถ่ายรูปหน่อยเอาดูหน่อยนี่เป็นอย่างนี้ฮะบัวหิมะเป็นอย่างนี้นะ บัวหิมะ นี่บัวหิมะ นะกินสดๆเอาไว้กินเล่น ขอบคุณมากนะครับโอ้โหน้องก็ใจดีอยากให้กินดูโอเคขอบคุณมากนะครับ เราลองเดินดูก่อน ว่ามีอะไรแปลกๆในตลาด มูเซอร์บ้าง
พี่ผักหวานป่าค่ะ
ฮะ
ผักหวานป่า
นี่เหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ต้นหอมญี่ปุ่น
ต้นหอมญี่ปุ่นอ๋ออันนี้น่าจะมีทั่วไปน่าจะรู้จัก อะไรของป่าเมื่อกี้
ของป่านี่ค่ะผักหวาน
นี่เหรอ
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ในถุง
นี่เหรอ
ค่ะ
โอ้มองไม่ชัดซะแล้วมันขึ้นฝ้าเนี่ย เสียดายจังอยากเห็นเนื้อในไม่มี
อยู่ข้างหลังค่ะอยู่ด้านหลัง
อยู่ข้างหลังนะหาพิสูจน์หาพิสูจน์ อ๋อผักหวาน พอใส่ถุงแล้วมัน มองยากนี่เหรอ ผักหวานป่านะท่านผู้ชม นี่ผักหวานป่าเป็นเก็บมาจากไหนเนี่ย
ในป่า
ในป่านะไม่ได้ปลูกนะมันอยู่ในป่าตัวนี้
ลวกค่ะเก็บ
โอเคครับขอบคุณมากครับนี่เดินต่อเลยครับนี่เราเดินต่อเยี่ยมชมตลาดมูเซอร์วันนี้นะฮะฝากเพื่อนๆนะ ครับผมขอบคุณมากครับน้องขอบคุณครับ เป็นตลาดมูเซอร์ครับวันนี้ครั้งแรกนะที่มีได้เดินตลาดแบบนี้นะฮะลองดูนะโอ้โหนี่เขาดูไหม เห็นไหมของแปลกๆนะ แครอทแต่ว่าหัวเล็กแน่นอนเลยสายเล็ก โอ้โหมีอะไรแปลกๆ นี่นะท่านผู้ชมดูนะ แม่ค้าสงสัย
เลดี้จ้ะเลดี้
ปลูกเองเหรอ
เองค่ะ
สี่หัวห้าหัว เขาเอาทำอะไรไว้ทำอะไรแกง
สดได้จ้า
อ๋อเหรอ
ไปกินกับส้มตำก็ได้นะ
อ๋อนี่เพิ่งรู้จักชื่อว่า
เลดี้
เลดี้โอ้โคตรเชยเลยอ่ะครั้งแรกเลยมาเดินตลาดมูเซอร์เพิ่งเห็นเนี่ยเลดี้ไม่ค่อยเดินตลาดเลย
ปีละครั้งเดียวค่ะ
และนี่คือ
อันนี้คือ baby แครอท
อันนี้ baby แครอทก็ baby คือตัวเล็กๆตัวน้อยๆ แครอท อันนี้ถามจริงๆผักนี่มันมีทั่วไปตามทุกตลาดไหม หรือว่าเฉพาะตลาดมูเซอร์
มีตลาดมูเซอร์
จริงเหรอ แน่นอนนะออกสื่อนะกำลังออกสื่ออยู่นะ
จ้า
จริงเหรอ
จริง
เขาเอาไปทำอะไรตรงเนี้ยเบบี้
กินสดไง
กินสดเหรอ
ทำกับข้าวได้โดยที่เราไม่ต้องปอกเปลือก
โหนี่ฮะท่านผู้ชมเนี่ยน้องก็ยืนยันเลยนะถามจริงในตลาดเนี่ยมีแต่มูเซอร์หมดเลยใช่ไหม
จ้า
โอ้เป็นชนเผ่า แล้วเราจริงๆบ้านเราอยู่ตรงไหนถามนิดนึง
อยู่ดอยมูเซอร์ทางไปแม่สอด
ดอยมูเซอร์แล้วเราก็มา
บ้านแขก
สร้างอาคารไว้ตรงนี้
ใช่
มากลุ่มเราหมดเลยที่ขายในตลาดนี้
ใช่
ห่างจากบ้านกิโลได้นี่
ประมาณ ไม่รู้อ่ะ30 โลมั้ง
30 โลได้เนาะแล้วเราขายเสร็จเราอยู่ไหนเรานอนนี่หรือกลับบ้าน
บางคนก็นอนค่ะบางคนก็กลับ
โอ้ขาย24 ชั่วโมงเลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่4-5 ทุ่มก็
ปิดแล้วบางคนก็อยู่นี่บางคนก็กลับบ้านเลย30 โลกลับ ที่
ดอยมูเซอร์
ดอยมูเซอร์อยู่ในอำเภอ
แม่สอด
แม่สอดก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตรงนี้ใช่ไหม โอ้โหข้อมูลได้เยอะเลยท่านผู้ชมโอเคครับนี่คือข้อมูลที่น้องเขาให้นะโอเคนะได้ความรู้ขอบคุณมากนะครับโอ้โหเดินเยี่ยมชมตลาดมูเซอร์ต่อครับนี่ฮะไปเลยนะเนี่ยโอ้โหนี่ส่วนมากลูกค้าถามนี่ลูกค้าที่มาซื้อของเราเนี่ยคนไทยคนนอกจากมูเซอร์แล้วคนอื่นคนต่างถิ่นก็มาซื้อด้วยใช่ไหม
จ้ะ
ทั่วไปเข้ามาได้หมดเลย
จ้ะ
โอเคขอบคุณครับนี่เป็นตลาดมูเซอร์อีก ครั้งแรกครับที่มาเดินตลาดเราเดินดูฮะมีอะไรแปลกๆที่กิติไม่เคยเห็นนะฮะแล้วก็มาขายเขาเรียกอะไรขายความเชื่อให้ลูกค้าดูนะฮะไม่เคยเห็นจริงๆนะครับก็มีอะไรมาแปลกๆมาขาย อันนี้ไม่แปลกครับอันนี้อาหุ่นอันนี้เคยเห็นอันนี้ไม่แปลกอยู่แล้ว ผักหวานนี่ก็ผักหวานป่านะฮะผักหวานสดนะฮะอันนี้เขาเก็บมาจากในป่า นะฮะแล้วลองเดินดูชมอีกนิดนึงฮะ กระเทียมไทยกระเทียมไทย สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้โหน่ารักเลยมูเซอร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขายดีไหมวันนี้ขายดีไหม
ก็พอได้อยู่
พอได้เนาะครับผมแล้ว มูเซอร์กระเทียมไทยเนี่ยใครเป็นคนปลูกหรือว่าเราไปรับมาอีกทีนึง
อ่าไปรับมา
อ๋ออันนี้ส่วนที่เรารับอันนี้คือของร้านเรานี่คือรับมาหมดเลย
รับมาหมดเลย
อ๋อขาย ขายถึงกี่ทุ่มเนี่ย
ก็ ถ้ามีคนก็2 ทุ่ม 3 ทุ่มค่ะ
2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะ
ค่ะ
โอเคนะครับข้อมูลที่ให้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอให้ขายดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับขอให้ข้างหน้าต่อครับโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมเจอแล้วครับนี่ฮะ นี่ หมูป่าไม่ใช่คนนั้นนะไม่ใช่คนนั้นนะนี่หมูป่าอันนี้เนื้อหมูป่า หมูป่านี่ได้มายังไงครับ น้องจ๋าหมูป่าได้ไง
เข้ามาส่วนจ้า
อ๋อเขามาส่งเลยนะกิโลเท่าไหร่นะถามจริง
120 บาท
120 บาท โอ้โหมีเนื้อแดงเยอะนะโอเคนะขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับไปฮะท่านผู้ชมเขาไม่พูดอ่ะเขาไม่พูดนะต่ำเรือครับ <laughs> โอเคฮะเราไปข้างหน้าอีก มีอะไรแปลกๆเยอะเลยนะมีของแปลกๆในตลาดมูเซอร์ นี่
อะโวคาโดค่ะ
เอาครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับมาถ่ายตลาดมูเซอร์ครับเป็นไงขายดีไหมครับ
ขายไม่ดีเลยค่ะ
ขายไม่ดีเลยเนาะโอเคครับตอนนี้มันโควิดเนาะโควิดก็คนเดินทางน้อยหน่อย นะถ้าไม่มีโควิดก็อาจจะมีคนเดินทางเยอะอาจจะขายดีขึ้นมาโอเคนะสู้ๆนะครับครับผมเราไปต่อครับนี่เยี่ยมชมตลาด เขาหลบ ท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเขาหลบเราว่า ทำอะไรไม่รู้เขาก้มใหญ่เลยอ่ะหวัดดีครับ หวัดดีครับ โอ้เขาเขินเอาไม่เป็นไรให้เราหยอกก็เล่นกัน <laughs> ก็เขินก็ไม่อยากไม่เป็นไรไม่คุยด้วยก็ไม่ว่านะครับแต่ถ้าคุยด้วยขอบคุณมากเลยนะครับทำอะไรครับเนี่ย ทำอะไรเล่นเกมเหรอครับ อ๋อขอบคุณมากเขาก้มใหญ่เลย <laughs> ก็อายผมครับไม่เป็นไรฮะเรามาเยี่ยมชมตลาดมูเซอร์ครับเป็นไงขายดีไหมครับ
ขายไม่ค่อยได้
ขายไม่ค่อยได้
ค่ะ
ตอนนี้คนเดินทางน้อยเนาะ
ใช่
ก็ต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งเพราะว่าตอนนี้
ตอนนี้ก็ติดอีกแล้ว
โควิดมารอบสี่
ไม่ ไม่แล้ว
มาอีกแล้ว
แค่ขายหน่อยๆก็ไม่แล้ว
เพราะฉะนั้น นั่นแหละพอโควิดเริ่มมาคนก็เดินทางน้อย
ใช่
สู้ๆนะครับ
สู้ๆค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับนี่มูเซอร์นะ
ใช่ค่ะตลาด
มูเซอร์นะเราจะไม่มีคนไทยมาขายที่นี่คนมูเซอร์หมดเลย
สามแยก ใช่
เป่ามูเซอร์หมดเลย ครับผมนี่คือ
ตลาดมูเซอร์มีข้างบนอีกตลาดสองตลาด
เหรอตลาดใหญ่ปะ
ใหญ่มากมีแต่มูเซอร์ชาวเขา
เมื่อกี้ผมขับรถผ่านมาตรงนู้น
ตรงไหน
ตลาดอะไรอ่ะ
ตลาดข้างหน้าเหรอคะตลาดมูเซอร์เหมือนกันทำใหม่
อ๋อเพิ่งทำขึ้นมาใหม่
เออไม่ยังไม่ตลาดนึงข้างหน้า
ข้างหน้าก็มีอีกมูเซอร์ด้วยก็ขายเหมือนเราไหม
เหมือนกันหมด
โอเคตรงนี้คือตลาดอีกทีย้ำ ตลาดมูเซอร์
สามแยก
สามแยกแม่สอดโอเคครับท่านผู้ชมเวลาขับรถผ่านนะถนนพหลโยธินตลาดมูเซอร์สามแยกแม่สอด
ใช่ค่ะ
ก็ลองเข้ามาแวะซื้อเป็นของฝากได้นะครับไปแล้วเราไปเดินข้างหน้าต่อโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ใน
นี่ฮะท่านผู้ชมนะฮะนี่มีคนลงมาซื้อแล้วนะมีคนลงมาซื้อแล้วขอให้เขาช่วยอุดหนุนหน่อยนะส่วนกิตติไม่มีบ้านนะอยากจะซื้อแต่เราไม่มีบ้านนะ โอเคครับนี่คือดูด้านหน้า หมดแล้ว ก็มี หลายล็อกเหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก50ไม่ถึง ถามนิดนึงกี่ล็อกได้เนี่ยร้านค้ากี่ล็อกได้
ขาโลกเลยเจ
30ล็อกได้ไหมเนี่ย
อะไรคะ
ร้านค้าเป็นล็อกสัก30ได้ไหม
ได้
ได้เนาะ โอเคครับขอบคุณครับนี่ไปเลยครับได้ข้อมูลจากคุณพี่มูเซอร์ได้เยอะเลยเราเดินต่อครับนี่ ตกลงว่าไงคุยกับลุงได้ยัง โอ้โหเขินโอเคครับลุงไปแล้วตั้งนั้นอ่ะเขาไม่อยากคุยด้วย
5 10 บาท10 บาท
โอ้โห นี่ครับไปท่านผู้ชม นี่ฮะนี่คือเราขากลับนะเราเดินขากลับ ลูกค้ามาเข้ามาแจม
แม่
แอปเปิลก็มีนะคะพี่
แม่ ผักหวานเอาไป5 กรัม 50เลย
นี่ฮะเราเดินไปก่อนขออนุญาตก่อนนะครับ
กรัมละ10 บาทเลยแม่
โอ้โห นี่ เอาหุ่นไหมเนี่ย
ไปส้มปล่อยไหม
ดูครับท่านผู้ชม
ไม่ถ้าไปพี่นกรจะกลับด้วย นกร
ถามนิดนึงเอาหุ่นอะไรครับเนี่ย
มึงบอกไม่แกเดินหน้าเจ้าบ้าน
เอาหุ่นแม่มด โอ้โหพวงใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับท่านผู้ชมดูนะ เข้ามาในตลาดมูเซอร์เลยครับอยากได้ฮะเข้ามาเลยถามนิดนึงกิโลเท่าไหร่ครับ
250
250ครับท่านผู้ชม นี่ฮะ250เอาหุ่นแม่มดโอ้โห ถามจริงมาจากไหนเอาหุ่นนี้
อะไรล่ะ องุ่นแต่ ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ก็มาส่ง
ใช่
250อุ้ยถามเชยจังเลยโอเคครับก็จบคลิปตรงนี้แล้วกันครับท่านผู้ชมนะ ก็ขอจบคลิปตรงนี้แล้วกันเราวันนี้มาเที่ยวตลาดมูเซอร์มาเยี่ยมชมว่าเขาขายอะไรไปบ้างนะเพราะบางอย่างก็ ทั่วไปอยู่ในอย่างพวกกระทงกระเทียมมันก็ทั่วไปอยู่ในท้องตลาดตามของคนไทยเนาะแต่ว่าบางอย่างไม่เคยเห็นเชยโอ้ยตายเลยนี่ยืนยันเลย ตลาดมูเซอร์สามแยกแม่สอดนะแล้วก็ถ้าขับไปทางลำปางตรงนี้นะ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าแม่สอดและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วจะหา ตลาดนะเดินตลาดมาให้เพื่อนๆเห็นเป็น นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับติดตามด้วยกดติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์ได้ก็ต้องกดติดตามด้วยสั่นกระดิ่งด้วยวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ